สวัสดีค่ะ วันนี้ Sakorn Channel จะมาเปลี่ยนดินให้น้องแคคตัสนะคะ แคคตัสต้นนี้ ตั้งแต่ชำไว้นะคะ ยังไม่เคยเปลี่ยนดินให้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนดินให้น้องนะคะ เราเอาดินรองก้นกระถางไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาแคคตัสลงไป แล้วก็โรยดินรอบๆนะคะ โดยใช้ไม้เขี่ย เพื่อไม่ให้ ถูกต้นแคคตัสนะคะ แต่ถูกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำฉีดเพื่อชะล้างลำต้น นี่เราก็ใช้ไม้กดๆนะคะ เพื่อให้ดินมัน แน่น แต่ไม่ต้องกดแรงนะคะ ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ อ่า ลืมบอกไปค่ะ แคคตัสต้นนี้น้องมีชื่อว่าคริสต์มาสนะคะ ค่ะเปลี่ยนดินเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ใช้น้ำฉีดนะคะ เพื่อชะล้างดินที่ติดอยู่กับลำต้นนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและให้กำลังใจ Sakorn Channel นะคะ วันนี้ Sakorn Channel ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย